สวัสดีครับ พ่อใหญ่ศักดิ์.ชาแนลครับ มื้อนี้สิพามาเลาะท่ง เลาะเบิ่งข้าวสวยข้าวงาม นี่แหละทางบ้านเฮาทางหนองคายพี้ละเนาะ มื้อนี้ฝนตกแฮง ว่าสิมาลงมายามโต่งว่าซั่น ก็เลยให้ถ่ายให้เบิ่งข้าวเขียวๆ งามๆ งามหูงามตากันพี่น้อง ไปพี่น้อง บัดนี้พ่อใหญ่ศักดิ์สิพาไปยามโต่ง สิมีปลาบ่ หาเบิ่งปลากันนะ ฝนตกแฮงปานนี้ปลาก็สิบ่ลงอยู่บ่ ฝนตกรอบสุดท้ายนี่แหม รอบนี้คือรอบสุดท้ายเด้พี่น้อง รอบนี้ฝนตก ตกแฮงอยู่เด้ เป็นตาปลาลงอยู่ ฟังเสียงปลาสวบตุบตับตุบตับอยู่แหมพี่น้องเอ้ย ไปไป ไปเบิ่งนำกัน มันมีบ่ ย่างไปเบิ่งใกล้ๆ กันนะ นี่โต่ง ข้าวก็เขียวงามอยู่ดอก น้ำก็กำลังถ่อนลงมาพี่น้องเอ้ย น้ำแฮงอยู่ น้ำไหลแฮงอยู่ มีปลาอยู่เด้ ปลาซ้อลงมาพี่ เข้าไปในโต่งนี่ละมั้ง โอ้ น้อยพุ่นละพี่น้อง โต่งพ่อใหญ่ศักดิ์ยาวอยู่ เข้าไปแล้วออกบ่ได้ดอก เดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิไปยกโต่งก่อนเด้อ มันสิมีบ่ สิไปยกเบิ่งก่อน โอ้ โอ้ มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่พี่น้อง บ่ได้อยู่ดอก โอ้ย มีฮอดปู เอา มีแต่ปลา มีแต่ปลาซิว ปลาซิว ปลาขาว ไหลลงไปก่อน ฮ้อน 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 ฮ้อนลงไป ยังมาบ่ผิดบ่ โอ้ มีแต่ปลาขาว ปลาซิว เอา ยังมาใกล้ๆ แบบนี้ โอ้ มีอยู่ มีอยู่ น้อง มีอยู่ เออ โอ้ ได้การอยู่ ได้การอยู่ ว่า การอยู่ ได้การอยู่ ปลาขาว ปลาซิว เอา ถอดอะไรลงอีก ปลากำลังสิลงเลย ปลากำลังสิลงพี่น้อง น้ำกำลังถ่อน นี่ฮอดปลาลดตัว นี่ปลาลดตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสิต้องไปเบิ่งเด้อ เอา นี่พี่น้อง เนาะ ปลาขาวไหม ขาว นี่ เนี่ย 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 โอ้ย นี่ฮอดอีปู เดี๋ยว เดี๋ยว ใส่คุกันเด้อ เดี๋ยวใส่คุกันพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว ตุ่ม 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 ใส่คุกัน ตุ่มใส่ถังกัน โอ้ ได้การอยู่ ได้การอยู่ นี่หอยปู ปลาขาวมีแต่แม่งามๆ ตัวละ โอ้ ไปอู ไปอู ใส่พริกหน่อยเนาะ ปลาขาว ปลาซิว มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวละ นะ ส่ำนี้กันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เด้อ ให้พ่อใหญ่ศักดิ์แน่ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ พี่น้องเด้อ พ่อใหญ่ศักดิ์แชนแนล ขอขอบคุณหลายๆ ครับ